สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับในคลิปนี้ผมไปได้ข้อมูลคาถาไปสวรรค์ หรือนิพพานนะครับของสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าสมเด็จโตนั่นเองนะครับผมดูแล้วน่าจะมีความสำคัญแล้วก็เหมาะกับท่านที่ชอบภาวนาคาถาชอบภาวนาบทสวดมนต์ต่างๆนะครับ จึงนำมาฝากทุกๆท่านที่สนใจนะครับ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ท่านเป็นพระที่มากไปด้วยคาถาอาคมนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาท่าน เคารพนับถือมากมายทั่วประเทศนะครับมีของขลังมีพระสมเด็จออกมามากมายนะครับและนี่ก็เป็นคาถาบทหนึ่งที่ท่านออกมาให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้เพราะว่าท่านบอกว่าถ้าภาวนาเป็นประจำแล้วจะไปสวรรค์นะครับหรือนิพพาน ก่อนขึ้นคาถาก็ต้องขึ้นนะโมสามจบก่อนเสมอเป็นการนอบน้อมต่อสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะครับเป็นการนอบน้อมต่อสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ขึ้นนะโมสามจบก่อนเสมอจากนั้นขึ้นคาถาของสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะ นะครับ ท่านให้ภาวนา ไปเรื่อยๆคำว่าภาวนาไปเรื่อยๆก็คือว่าพอเรานึกขึ้นได้เราก็หมั่นภาวนาไปจะทำให้มีความสุขอายุยืนและเมื่อตายแล้วจะได้ไปสวรรค์หรือที่เรียกว่านิพพานนั่นเองนะครับ ในความหมายของคำว่าภาวนานั้นไม่ได้หมายความว่า ท่องแล้วก็ต้องการผลไม่ใช่นะครับท่องแล้วก็หวังผลเลยไม่ใช่เป็นการภาวนาที่ใช้ระยะเวลานะครับใช้ระยะเวลา ในการที่จะเกิดผลคงไม่ได้เกิดผลวันนี้อย่างที่บอกว่าตายไปแล้วมีโอกาสไปสวรรค์แต่ไม่ได้หมายความว่าท่องอย่างเดียวแล้วประพฤติไม่ดีแล้วได้ไปสวรรค์คงไม่ใช่ องค์รวมแล้วคือต้องประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยนะครับอันนี้เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ไปสู่สวรรค์นะครับ ผมบอกไว้เสมอว่าการใช้คาถานั้นผู้ใช้คาถาต้องมีศีลธรรมนะครับต้องถือศีลห้าผู้มีผู้ใช้คาถาต้องมีศรัทธาในผู้ที่อาจารย์ที่ให้คาถามานะครับผู้ใช้คาถาต้องมีสมาธิจิตใจจดจ่อแน่วแน่กับคาถาคาถาจึงจะได้ผลนะครับ รวมทั้งผู้ใช้คาถาต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับคาถาจึงได้ผลคนดีมีศีลธรรมก็ประกอบไปด้วยผู้ที่ มีสุจริตธรรมที่ดีทั้งสามคิดดีพูดดีทำดีนะครับต้องถือศีลห้านะครับไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ ลักขโมยปล้นจี้ฆ่าใครเขานะครับไม่ประพฤติผิดในกามไม่โกหกปดเท็จหลอกลวงไม่เสพเครื่องดองของเมาต่างๆรวมทั้งต้องเป็นคนที่มีความประพฤติถูกต้องตามหลักอริยธรรมที่ดีงามที่ถูกต้องนะครับจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมคาถาที่ใช้จึงจะได้ผลนะครับ ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับท่านที่ชอบภาวนาคาถาชอบสวดมนต์นะครับเพราะผมบอกแล้วว่า ไม่ได้หมายความว่าท่องปุ๊บจะได้ผลปั๊บนะครับเป็นการภาวนาและเป็นการสะสมบุญไปเรื่อยๆอนาคตข้างหน้าตายไปก็มีโอกาสขึ้นสวรรค์หรือนิพพานตามที่พระอาจารย์ท่านว่าโอเคนะครับขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ